นะลูกตักใหม่ตักใหม่อะเส้นน้อยอะถามคุณที่ซื้ออยู่ข้างๆอะ
อืม อืมได้ได้โอเค
ปีแล้วป้าขายก๋วยจั๊บมากี่ปีแล้ว
อืม
ฮะ
สามสิบสี่สิบปีตอนนี้ป้าอายุหกสิบสามแล้วอ่ะจะหกสิบสี่แล้ว
โอ้ สมัยสาวๆนะท่านผู้ชมอู้นานเหมือนกันนะ
อืมดูดูรถสิรถยังไม่เคยเปลี่ยน
โอ้ท่านผู้ชมรถไม่เคยเปลี่ยนนะคุณป้าบอก
เนี่ยค่ะ
นี่อันนี้เท่าไหร่นะแม่ถ้วยนี้
ถ้วยนี้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าท่านผู้ชมสามสิบห้าเยอะมากเลย
ตรงไหนถุงเดียวอ่ะ
ของเด็กนักเรียนลูก อันนี้เป็นหมี่ขาวนะคะสั่งแล้วได้เลยค่ะ
โอ้โห อืม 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อ่าตลาดถนนคนเดินนะท่านผู้ชมจังหวัดลพบุรีนะคะ พามาทานอ๋อมาแบบ ชิมร้านอาหารเด็ดของตลาดนี้นะท่านผู้ชมนี่เลยด้านด้านหลังเรานะ เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บนะคะอืมน่าทานมากนะท่านผู้ชมเหมือนแบบเป็นร้านแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นแบบดั้งเดิมนะ <laughs> เออนะนี่แล้วมันน่าทานมากจริงๆนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะเออเดี๋ยวเราพาไปชิมกันค่ะนี่ค่ะร้านคุณป้าที่อยู่ตรงทางเข้าตลาดนะท่านผู้ชม เออที่คนคนคนซื้อเยอะๆนะคะ นี่ร้านแบบนี้เนี่ย หาทานยากนะบอกเลยนะคะเออนะคะร้านแบบนี้หาทานยากนะคะ นี่ดีใจมากนะคะท่านผู้ชมที่มาเจอนะคะ ก็วันนี้เหมือนจะมาไกลอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> นี่นี่คุณป้าทำน่าทานมากเลยค่ะเออนี่ค่ะ
อ่า อะไรนะ
เป็นแบบสไตล์แบบ รถเข็นนะท่านผู้ชมเนี่ยอืม
ค่ะก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ ป้ามาเข็นเข็นขายตรงนี้เริ่มป้ามาเริ่มตั้งกี่โมง
มาถึงตรงนี้เหรอคะสี่โมงเย็นค่ะ
จ้ะ สี่โมงเย็น
ขายเฉพาะตอนเย็นนะคะ
ขายเฉพาะตอนเย็นแค่ตลาดนี้
สี่ จะสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มหรือสามทุ่ม
โอเค
ก็ขึ้นอยู่กับอากาศ
จ้ะ
คือไงโอกาสขายดีก็หมดไวอ่ะ
จ้ะอืมขายดีก็หมดไวนะคะ
ค่ะ ได้กลับบ้านไวไม่เกินสามทุ่มสองทุ่มกว่าของน้องเนี่ยแปดสิบบาทลูก
จ้ะ อืม
พิเศษ
เออ แล้วมีราคาเท่าไหร่มั้งจ๊ะป้า
มีราคาสามสิบห้าธรรมดานะคะพิเศษสี่สิบเกาเหลาห้าสิบค่ะ
จ้ะ เกาเหลาห้าสิบธรรมดาโอเคนะคะตามนี้นะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าที่อื่นเนี่ยถ้าจะไปอุดหนุนป้านี่จะไปได้ที่ไหนอะคะ
มาที่นี่แหละ
วันเดียวเหรอคะป้าขายวันเดียวเหรอ
เรา เราขายวันพุธแล้ววันธรรมดาเราขายตรงนี้ตรงนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์
อ๋อท่านผู้ชมตรงนี้ จะมีวินมอไซค์คุณป้าก็จะจอดแถวนี้
ใช่ตรงกันข้ามกับร้านสเต็ก
ร้านสเต็กใน
จ้าก๋วยจั๊บ
นี่ไงสเต็กฝั่งนู้นไง
เมืองเหรอคะ อ๋อนู่นค่ะท่านผู้ชมนี่นี่ฝั่งถนนนี่
ฝั่งนู้นเป็นสเต็กนะคะ
ก๋วยจั๊บอีกหนึ่งถุงโอด
อืม
ด้านหลัง
อีกฝั่งนี้นะ
อ่ะ
เออนะ
อยู่หน้าร้านแชมป์รีดผ้าตรงนี้เนี่ยตรงวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เราจะ
ปกติถ้าไม่มีตลาดตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนโต้รุ่งใช่ไหมคุณป้าตรงนี้เออ
โต้รุ่งค่ะโต้รุ่ง
โอเคคุณป้าอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม
จ้า จ้า มาลพบุรี
มาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวลพบุรีนะเออมาให้อาหารอาหารลิงนะคะ
มาเที่ยวลพบุรีมากินก๋วยจั๊บค่ะ
<laughs> ที่แม่มาหาคุณป้าเลยนะคะ
จ้า
นี่
เที่ยวลพบุรีมากินก๋วยจั๊บลพบุรีนะคะ
ด้านหลัง
เออมากินก๋วยจั๊บลพบุรีก็ป้ามีป้ามีถ้วยไหม
มี
อ่าโอเคใส่ใส่ถ้วยโฟมใส่ถ้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราพามาชิมค่ะท่านผู้ชม
ว่าเอาถ้วยอีกอันนึงถ้วยไหนน่ะที่ไม่ไม่ใส่
ป้ากี่ปีแล้วป้าขายก๋วยจั๊บมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่สาวๆ
ฮะ
สามสิบสี่สิบปีตอนนี้ป้าอายุหกสิบสามแล้วจะหกสิบสี่แล้ว
<laughs> โอ้ สมัยสาวๆนะท่านผู้ชมโอ้นานเหมือนกันนะ
ดูดูรถสิรถยังไม่เคยเปลี่ยน
เนี่ย พวกเจ้าอร่อย
โอ้ท่านผู้ชมรถไม่เคยเปลี่ยนนะคุณป้าบอกเนี่ยเออนะคะนี่นี่นี่ รถคู่ใจนะคะอยู่คุณป้ามาหลายสาวประมาณสามสิบปีแล้วนะอืม นี่นี่เครื่องเคียงนะคะนี่นี่นี่ นี่เครื่องเคียงค่ะ อืม เป็นหมูเหรอคะคุณป้าเป็นหมูเหรอคะเป็นแผ่นๆ
หมูทั้งคันรถนะลูกเราไม่มีเนื้อนะคะ
อ๋อโอเค
ก๋วยจั๊บหมูทั้งคันรถ
จ้าจ้า
ที่อร่อยเพราะมีแป๊ะด้วย ตอนรสรสดีก็มีแป๊ะ
อ๋อ
อาแปะ
ด้วย
จ้า
อาแปะ
ค้าขายดี
มาถ่ายอาแปะเนี่ยเห็นไหม
อาแปะนะคะนี่
ทำให้ค้าขาย
เออค่ะ
มีอาแปะด้วยนะคะ
เชื่อความเชื่อ
อาแปะนะคะทำให้ขายดีนะท่านผู้ชม
เพราะว่ามีทั้งเส้นหมี่ มีเหลืองแล้วบะหมี่ขาวมีขาว แล้วแต่คุณ
ปกติก๋วยจั๊บไม่ได้มีเส้นแบบนี้นะคะใช่ไหม
เป็นเส้นใหญ่อย่างเดียว
ใช่ก็เดี๋ยวนี้ก็คือปรับปรุงไปตามไม่นั่นไง
อ๋อ
บางคนเขาก็กินทุกวันก็เบื่ออยากกินเส้น
จ้า จ้า
อยากกินเส้นไอ้นี่มั่งไงเส้นหมี่ขาวหมี่เหลืองอะไรพวกนี้ได้ค่ะลูกเราก็
จ้าจ้า อ๋อท่านผู้ชมเนี่ยมีเส้นส้นมีเออครบเลยค่ะ
มีหมี่ขาวมีหมี่เหลืองนะคะ
จ้า
กระเทียมเราเจียวเอง
นี่เตรียมเจียวเองค่ะ เอออันนี้อะไรแม่
อันนี้ไส้หมูค่ะ
ไส้หมูค่ะนี่นี่นี่ อืม
รอแป๊บนะคะ
เอาด้วยป่ะจะสั่งให้ ผมเฉยฟางด้วย
อ่า นี่นะคะ มีเลือดค่ะท่านผู้ชม
มีเลือกค่ะ
นี่ อันนี้เท่าไหร่นะแม่ถ้วยนี้
ถ้วยนี้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าท่านผู้ชมสามสิบห้าเยอะมากเลย
อันนี้อะไรบะหมี่
แบบใส่ถุงนะท่านผู้ชมแบบใส่ถุงก็ได้ ซื้อไปทานที่บ้านก็ได้นะคะ
ใส่ถุงอันนี้สามสิบห้าค่ะ
จะสามสิบห้าบาท
ต้มหมี่สี่
หม้อเบอร์สี่สิบหม้อเดียวไม่พอต้องมีสำรอง
หม้อเดียวไม่พอต้องมีสำรองนะท่านผู้ชม อ๋อ สุดยอดค่ะ
เส้นหมี่สี่ก๋วยจั๊บสองหนูรอแป๊บนะลูกของหนูว่ากี่ถุงอะที่ยืนอยู่อะถุงเดียวนะ
นี่
ไส้นะคะไส้
ไส้นะคะ
ขนมก็ได้นะคะโดนัทกล่องละสิบบาทค่ะ
โดนัทก็มีนะท่านผู้ชมเนี่ย
ทำเฉพาะวันพุธนะคะ
สิบบาท อ๋อทำเฉพาะวันพุธนะแม่อืม
จ้ะ วันอื่นก็ไม่ได้ทำออกมาขาย
ค่ะ
พี่ไหวไหม ไม่ร้อนเลย มือมันเคยแล้วมันก็เลยไม่ร้อนทางนี้ไม่ร้อนนะทางนี้ร้อน
มีโยก
ของเด็กนักเรียนลูกอันนี้เป็นหมี่ขาวค่ะ
จ้ะก็คือจอดตรงนี้เลยนะคะป่าตรงทาง
จอดตรงนี้เฉพาะวันพุธนะคะ
ของใครของใครคะ
ของน้องของน้องจอดตรงนี้เฉพาะวันพุธนะคะ
จ้ะเฉพาะวันพุธจอดข้างหน้าเลยท่านผู้ชม
เฉพาะวันพุธ ใช่
ขี่ผ่านนั่นคือเห็นคุณป้าเลยนะคะ
ค่ะแต่วันธรรมดาเราขายอยู่ข้างใน
วันธรรมดาจะจอดตรงนี้
อยู่ข้างในนิดนึงตรงวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
จ้ะ ตรงวินมอไซค์นี่นี่นี่ทางนี้ค่ะ เออ
ข้างในมันเป็นวินมอเตอร์ไซค์
มีมีวันหยุดไหมป้ามีวันหยุด
มีวันหยุดก็คือ
แล้วแต่แล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่
แล้วแต่วันอังคารแน่นอนเราหยุดหนึ่งวันหยุดเฉพาะวันอังคารแต่วันอื่นก็
หยุดเฉพาะวันอังคารโอเค
ขึ้นอยู่กับคือไงเราเราไปโรคปวดหัวเข่าอ่ะเราก็หยุดบ่อย
จ้ะ หยุดทุกวันอังคารนะท่านผู้ชมอย่ามาวันอังคาร
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่เจอคุณป้านะคะ
หยุดหยุดทุกวันอังคารค่ะ
จ้าอืม
ผมมาจากไหนเนี่ย
สระบุรีจ้ะมาจากสระบุรีนะคะ
ใกล้ๆ
ก็ประมาณหกสิบกว่าโลนิดๆ
อืมอืม
<laughs>
นะ
สั่งได้นะคะ
เอาก๋วยจั๊บถุงนึงได้ค่ะสั่งได้ค่ะเรากำลังจะทำหกถุงถ้าสั่งถุงเดียวก็ต้องทำก่อนรอบก่อน
จ้า
เพราะหกถุงยังไม่ออกมา
ก๋วยจั๊บคิวว่างครับ
สั่งได้นะคะสั่งแล้วได้เลยค่ะไม่ไหวมั้ย
ได้จ้ะ มีเส้นใหญ่ หมี่ขาว
ค่ะ
หมี่เหลือง
มีเส้นใหญ่มีขาวมีเหลือง แล้วมีขนม
สามเส้นจ้ะ
จะให้หนูลองชิมขนมอร่อย
มีขนมด้วยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวจบกลับแล้ว
ป้าทำเองใช่ไหมโอ้นี่
อ่า
มีวันพุธวันเดียวขนมนะคะ
จะนัดแค่เฉพาะวันพุธวันเดียว
วันพุธวันเดียวค่ะ สั่งได้นะคะ
ป้าหนูเอา ก๋วยจั๊บสองถุง
ใช่ โตไวนะกินก๋วยจั๊บจนโตขนาดนี้เลยนะเนี่ย กินก๋วยจั๊บตลอด กินจนโตขนาดนี้เห็นไหมเนี่ย เราไม่ใช้เตาแก๊สเหมือนชาวบ้านเขานะเราใช้เตาถ่าน
จริงปะเนี่ยแม่
จริงๆเปิดดูได้
ท่านผู้ชมเป็นเตาถ่านนะเนี่ย โอ้แอบตกใจนะ ไม่ใช่เตาแก๊สนะแม่บอก อืม โอ้ก๋วยจั๊บเตาถ่านรถเข็นนะท่านผู้ชม นะคะ ที่หาทานไม่ได้แล้วนะจ๊ะแบบนี้ดูดิเนี่ย
เก่าแค่ไหนแล้วรถ
เออ โอ้โหสุดยอดจ้ะแม่
เก่าไหมเห็นรถไหมเก่าไหม
โหเป็นเตาถ่านนะคะ เออท่านผู้ชม เราแบบว่า นั่งตรงนี้เลยเนาะก็คือตรงนี้คือเป็นมอไซค์นะคะ เป็นมอไซค์นะเราก็นั่งนั่งนี่นะ ข้างทางนะริมทางนะท่านผู้ชมเออร้อนมากเลยอ่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะ <laughs> นี่ มาค่ะ ก๋วยจั๊บของเรา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ เห็นแหละเนาะอืม อ่ะนี่นะคะ
น้ำเปล่า
โอ้ยดูดิ เนี่ยค่ะ
เปล่าไหมน้ำเปล่า น้ำเปล่า
อ๋อหนูมีหนูมี นี่ค่ะท่านผู้ชม มีตับนะคะอ่า นี่ ไส้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องในนะท่านผู้ชมแล้วก็มีเลือดนะ เออ สามสิบห้านะอืมมีไข่อืมแล้วก็มีเป็นแบบเส้นใหญ่นะคะ อ่า เป็นเตาถ่านนะท่านผู้ชม สุดยอดมากเลยนะคะ ก็ตักตั้งกล้องเนาะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะคะ เห็นแหละ อุ๊ย กระเด็นกระดอนเลยทีเดียวนะคะ ซดน้ำก่อนอันดับแรก อืม นัวมาก อันนี้ไม่ได้ปรุงแบบ ใส่พริกนิดเดียวนะแล้วก็น้ำส้มนิดเดียวโอ้โหคือแบบ แม่ นัวมาก คือได้มากเลยรสชาติคือดีมากเลยอ่ะ อื อืม เด็ดมากนะท่านผู้ชม อืม อร่อย นี่ อืม แล้วก็ น้ำซุปนะท่านผู้ชม โคตรหอมนะ อืม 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 กรุบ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  น่าจะเป็นหมู อืม อืม ดีมาก ดีมากท่านผู้ชม น้ำซุปคือโคตรดีเลย อืม อันนี้เป็นแบบ ช่วงแบบกรุบนะท่านผู้ชมเนี่ย อืม คือแบบ มัน มัน มันนัว มันดีทุกอย่างอะค่ะ เออ แล้วรสชาติเหมือนแบบว่า เป็นสไตล์โบราณเตาถ่านนะท่านผู้ชม อืม เนี่ย สามสิบห้าค่ะ อืม โคตรดีเลย อืม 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 เด็ดมาก แล้วหลังแม่ขายดีเลยนะท่านผู้ชม ขายดีมากนะคะ อ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ อันนี้เป็นขนมที่แม่ทำทุกวันพุธนะคะ มีแค่วันพุธวันเดียวนะคะ อืม เออ นี่ค่ะ สิบบาทนะคะ นี่ อืม หอม หอมนุ่ม แล้วก็ จะมีแบบอะไรอ่ะ เนี่ยเขาเรียกผลไม้รวมปะ ใช่ไหม เนี่ยมีอย่างนี้ด้วย อร่อยอะหอมนะ อืม อืม นี่ค่ะ แบบ นุ่มๆเด้งๆอืม ดีมาก อืม
พี่โอนี่นะกรอบ
อร่อยเด็ดท่านผู้ชม
แขวนไว้รถเลย
ชามแบบ ริมถนนนะคะ
ไม่เอาหักกับก๋วยจั๊บ
แต่ว่าตั้งกล้องไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
บ่อยๆหายกันให้กัน
ค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนคุณป้านะคะมาได้เลยนะคะทุกวันพุธ แล้วก็ตรงนี้ ทุกวันนะคะหยุดทุกวันอังคารนะคะน่ะจะมีแบบวินมอไซค์นะคะตรงนี้นะ ค่ะ เปิดร้านประมาณ บ่ายสามโมงนะคะถึงประมาณสองสามทุ่มแล้วแต่ของหมดนะของหมดไวก็ไม่ถึงนะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ